ได้ปลานางน้อยมาพี่น้อง ข้อยสิอุแห้งพี่น้อง อุแห้งหม้องข้าวร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย นี่งามงามสวยๆพี่น้อง เครื่องอุมันก็มีอันนี้เด้ หมากเผ็ดข้อยทุบเอาเนาะ หัวผักเทียมทุบ หัวข่าทุบ แล้วก็รากผักชี หมากเล่น ใบมะขี้หูดพี่น้อง มารุ่นนี้ข้อยบ่ตำพี่น้อง ข้อยสิเฮ็ดเอาแบบนี้พี่น้องเอ้ย เอาลงใส่หม้อ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาแดก พี่น้อง พี่น้อง แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดหนึ่งเนาะ เกลือนี่เค็มเค็มพี่น้องเอ้ย ใส่น้อยก็สมน้อย ตามด้วยแม่ใหญ่ชูรสนิดหนึ่ง แล้วก็เติมด้วยน้ำเปล่าพี่น้อง บ่ใส่หลายเพราะว่าสิอุแห้ง ก็ลวกโคเคี่ยเข้ากัน แล้วก็ไปอุพี่น้องเอ้ย ได้ปลานางน้อยปลาเสื่อมน้อย อุแห้งนัวๆกินกับข้าวร้อนร้อน อืม แล้วก็ตามด้วยผักหอมปั่วหอมป้อม ไผ่ผักนางตู่ใส่นิดหนึ่งพี่น้อง บัดสุดท้ายบัดสุกจึงเติมจึงเติมนำหลังอีกพี่น้อง แล้วก็เคี่ยเข้ากัน คักบ่บัดนี้คักบ่ มะขามเปียกเอาลงใส่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอาไปข้างไฟพี่น้อง ข้างไฟข้างไฟ จึดจึด นี่ โอ้ย บ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย ควันไฟกุ้มๆ แล้วก็อัดไว้พี่น้องอัดไว้ อัดไว้อัดไว้ ไข่ไข่พี่น้องไข่ ว้าว สุดยอดพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้ว พัดท้ายข้อยก็เติมด้วยหอมบัว ผักนางตู่พี่น้อง ผักนางตู่ปกหน้าให้มันหอมหอมพี่น้องเอ้ย อืม แล้วก็เอาไว้อบไว้ คราวเดียวก็สุกพี่น้อง อืม อบไว้ อบไว้ อัดไว้ อัดไว้ เดี๋ยวจั่งไข สุกแล้วพี่น้อง ไขไขเปิดเปิด นี่ สุกแล้ว สุกแล้ว ปงปงปงพี่น้อง ปง ว้าว สุดยอดเลย อูแห้งปลาเสื่อมน้อยพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวร้อนร้อนคิดอยากพี่น้องเอ้ย ตักเสิร์ฟ ตักเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ มาเด้อ มาเด้อ กินกับข้าวร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย สุดแซ่บเลย